สวัสดีครับ ผมออซซี่นะครับ ก็ วันนี้เป็นช่วง Ozzy's Toys Room นะครับ EP ที่ 4 นะครับ ก็ขออนุญาตลงมีด Emerson ติดๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับพอดีเพิ่ง รื้อออกมานะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 4 นะครับสำหรับ Ozzy's Toys Room นะครับ ก็จะเป็นมีดตัวนี้ นะครับ เป็น Emerson Combat Karambit นั่นเอง นะครับ ตัวนี้นะ ก็แน่นอนฮะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในมีดที่เป็น iconic ของทาง Emerson เขาเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้เริ่มเลยนะครับ วันนี้เป็นมีด Emerson นะครับ ปีที่ผลิตตัวนี้คือปี 2004 นะครับ เป็น Emerson Combat Karambit ปี 2004 ซึ่งก็ เป็น Combat Karambit ตัวแรกนะครับ ตัวแรกๆนะ คือเป็นใบทรงเก่าอยู่นะครับ ใบทรงใหม่เนี่ยเขาจะตัดลงปลายแหลมเป็นแบบหัวตัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้แบบนี้เห็นว่าเล่นแล้วหล่นมันชอบหักนะครับ เพราะปลายมันแหลมมากนะครับ แต่ผมว่ามันสวยกว่ารุ่นใหม่นะ ไม่รู้แต่ตรงนี้ก็ แล้วแต่ชอบกันนะครับ แต่ผมว่าแบบนี้มันสวยกว่าแหละ แต่ว่าเห็นมันมีปัญหาเรื่องแบบหักแล้วก็รับคมยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยทำให้ปลายมันตัดๆไป นะครับ ก็ สวยคนละแบบนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับตัวนี้ เนื่องจากเป็นมีด Emerson นะ ก็จะมาพร้อมกับ Wave Feature นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้บริษัท Emerson โด่งดังขึ้นมานะ ก็นี่นะครับ ใส่มาด้วยในมีดรุ่นนี้นะครับ เรามา ดูกันคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับ คลิปจะได้ไม่ยืดยาว เดี๋ยวเราค่อยไปคุยถึงเรื่องว่าได้มายังไงอะไรยังไงนะครับ ก็อันดับแรกเรามาวัดความยาวกัน เหมือนทุกครั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอวัดความยาวก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องสเปคกัน ความยาวนะครับจากตรงนี้นะครับ ซึ่งปลายใบอยู่ตรงนี้นะครับ วัดหน่วยเป็นนิ้วนะครับ ถึง สุดตรงนี้นะครับ ความยาวประมาณ 6.7 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากตอนกลางสุดนะครับ ตรงนี้นะ ถึงตรงที่ผมวัดได้ตรงนี้ประมาณ 6.7 นิ้วนะครับ ทีนี้ก็ตอนเก็บ นะครับ เก็บก็ ตรงนี้นะครับ เก็บจะอยู่ประมาณ4 เดี๋ยวนะฮะ 4.85 นิ้ว 4.9 นิ้วไม่เกินนี้นะครับ ส่วนเวลากางแล้วนะครับ เฉพาะความยาวใบนะฮะ ความยาวใบก็ อยู่ประมาณ 2.5 นิ้วประมาณนะครับ 2.49 2.5 นิ้ว คือมันถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ 2.5 นิ้วนะครับ ก็อันนี้เป็นขนาดนะครับของ มีด Emerson Combat Karambit รุ่นปี 2004 นะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูความหนากันนะครับ ความหนา 12.8 มิล นะครับ 12.8 12.9 ประมาณนี้นะครับ วัสดุนะครับ ตัวสเกลนะครับก็เป็นวัสดุแบบ G10 นะครับ สองด้านเลยนะครับ มีการเจาะรูไว้นะครับ เพื่อให้เวลาพลิกมีดอะไรเงี้ยเวลากลับมีดแบบนี้นะครับ มันก็ทำได้ง่ายนะ เพราะว่ามันมีช่องนะครับ มีดจะไม่ค่อยหล่นนะครับ รวมถึงเป็นการ ลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการเพิ่มการจับถือด้วยนะครับทำให้มันมีช่องมีอะไรเงี้ยมันก็ ร่วงหล่นได้ยากกว่านะครับ แล้วก็ตัวคลิปก็เป็นสแตนเลสทำสีดำมานะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นใบสีดำนะครับ เหล็กที่ใช้ทำใบเป็นเหล็ก 154 cm นะครับ ก็เป็นเหล็กดังในสมัยนั้นเนาะ แล้วก็มีดอันนี้นะครับก็ขึ้นคมมาเป็นแบบ chisel grind นะครับ หรือว่าเป็นแบบคมสิ่วนะฮะ ก็คือเขาจะขึ้นคมมาด้านเดียวเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ น่าจะเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นนะ ปัจจุบันก็น่าจะยังเป็นนะครับ ผมไม่ได้ตามเลย เห็นไหมครับว่าด้านนี้มันจะเรียบไปเลย นี่นะครับ แค่เก็บคมปลายนิดเดียวนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะ shape ลงมาแบบนี้เลยนี่เห็นไหมฮะ คือจากตรงนี้นะครับเป็นสันแล้วก็กลายตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับ วิ่งมาถึงคมเลยนะครับ แต่ขึ้นคมมาแค่ด้านเดียวนะครับ แล้วก็ออกแบบมาเป็นคมแบบเหมือนรับสิ่วนะครับ ซึ่งก็ เป็นสไตล์ของตัว Emerson หลาย ๆ รุ่นอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ตัว subframe แล้วก็ตัว liner นะ ก็ทำจากวัสดุไทเทเนียมนะครับ ซึ่งก็ให้น้ำหนักที่เบา นะครับทำให้มีดรุ่นนี้ เป็นมีดที่พกค่อนข้างง่ายนะครับ สบายแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เพราะว่าตัวมันไม่ใหญ่ด้วยนะครับ มันจะเบากว่าพวก Commander หรืออะไรพวกนั้นนะครับ นิดหน่อยรู้สึกได้ว่าเบากว่านะครับอาจจะไม่มากถ้าวัดเป็นตาชั่งแต่รู้แหละว่าเบากว่า นะครับ แล้วก็เสริมด้วย wave feature นะครับ ตัวนี้เป็น karambit ที่มี wave feature รุ่นแรก ๆ เลยนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกเลยแหละที่มีนะครับ แล้วก็ ปฏิวัติวงการ karambit เกือบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับสำหรับพวกที่เป็น karambit แบบโฟลเดอร์นะ คือสามารถพกแล้วก็ ดึงเพื่อให้ deploy ใบมีดออกมาได้เร็วที่สุดแล้วในยุคนั้นนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดขายนะครับ แล้วก็Emerson Combat Karambit นะครับ ก็จะเป็นมีด Emerson รุ่นที่สามารถสลับคลิปได้เห็นไหมครับ ด้านนี้มีอีก 3 รู คือเราสามารถสลับคลิปมาพกด้านนี้ได้นะครับสำหรับคนที่พกไว้กระเป๋ากางเกงข้างซ้าย คนถนัดซ้ายนะครับ ก็Emerson Combat Karambit ไม่มีรุ่นซ้ายขวานะครับ เขาสามารถสลับคลิปได้นะครับ เป็นแทบจะเป็นไม่กี่รุ่นเองนะฮะที่มีแบบเนี่ยนะครับ มีรูให้สามารถถอดน็อต3เม็ดนี้แล้วก็ย้ายคลิปมาไว้ด้านนี้ได้นะครับ สเปคคร่าวๆก็คงประมาณนี้นะครับ ขนาดไปแล้วนะฮะ ก็ทีนี้ก็ มาถึงส่วนที่เหตุผลที่ผมซื้อมานะครับ รวมถึงวิธีการได้มา ก็ มีดเล่มนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นมีดเล่มที่ผมรักมากเล่มหนึ่งนะ ดูจากสภาพก็น่าจะรู้นะครับ คือผมพกใช้อยู่ช่วงตั้งแต่ปีที่ซื้อมาปี 2004 นะครับ เป็น Emerson เล่มแรกเลยในชีวิตนะครับที่ผมซื้อมาก็คือ Combat Karambit นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนั้นอะไรเนี้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับแบบดูคลิปในวิดีโอแนะนำมีดเขาแล้วแบบมันจำเป็นต้องมีเลยแหละนะครับสำหรับเป็นคนเล่นในยุคนั้นนะก็แจ๋วมากนะครับยุคนั้นแล้วก็ ราคาค่อนข้างแพงนะ ตัวนี้นะครับตอนผมซื้อเนี่ยแพงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะครับตัวนี้เป็น Emerson เล่มแรกที่ผมซื้อมานะครับแล้วก็พกใช้อยู่ร่วมๆ10 ปีนะคือผมไม่เคยตัดอะไรเลยนะครับตรงคมเนี่ยผมไม่เคยไปตัดอะไรเลยนะครับจะสังเกตว่าคมเนี่ยเดิมสนิทนะครับปลายแหลมเปียวไม่เคยพกอะไรเลยแต่ว่าสภาพด้านนอกเนี่ยคือเยินหมดแล้วเดี๋ยวผมพาให้ดูก่อนนะเดี๋ยวมันบาด ดูจากคลิปก่อนนะครับเห็นไหมฮะว่าถลอกยู่เยินไปหมดแล้วนะครับ เนี่ย G10 ก็เงาเงาไปหมดแล้วนะครับความสากไม่มีแล้วลื่นๆเลยนะครับตัวใบเนี่ยเห็นไหมฮะ เวฟเนี่ยนะครับ สึกหมดแล้วนะครับตัวใบก็คือโซมแหละเล่มเนี้ยนะครับ liner เนี่ยกาง wave เล่นซะจนมันขึ้นมาจะสุดอยู่แล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ ขึ้นไปเกือบสุดใบแล้วนะครับจนมันจะเพลย์อยู่แล้วนะครับก็ตอนมาใหม่ๆนี่เล่นทั้งวันนะครับดึงเข้าดึงออกแต่ไม่เคยตัดอะไรเลยนะเล่มนี้ นะครับจุดเด่นของมีดเล่มนี้นะครับ ที่พอเราได้มาแล้วเราก็ค่อนข้างประทับใจนะรวมตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับก็ยังมีหลายๆส่วนนะครับที่ ยังไม่มีมีดแบรนด์อื่นนะครับที่ทำแล้วทำให้ผมรู้สึกว่า จะดีกว่าอันนี้ได้ในหลายๆเรื่อง นะครับแต่ว่ามันก็ไปวิจารณ์มากไม่ได้นะครับมันดีทุกยี่ห้อนะแต่อันนี้เป็นความชอบของผมแล้วกันนะครับอันดับแรกเลยคือผมรู้สึกว่า Karambit Emerson นะครับ ECK เนี่ย น่าจะเป็นมีด Karambit ที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับในความรู้สึกผมเพราะว่าด้วยความที่ห่วงมันไม่ใช่เป็นห่วงห่วงเดียวขึ้นมามันเป็นห่วงอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะคือมันเป็นห่วงเหมือนแบบ มันไม่เหมือน Karambit อันอื่นนะฮะที่มันจะเป็นห่วงเหล็กขึ้นมาเดียวพอดีผมไม่ได้หยิบมาเทียบนะคือมันทำให้ช่องนิ้วมันค่อนข้างกว้างนะครับเวลาควงเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยแกว่งแนวนี้นะครับสามารถล็อกใบเวลา control อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า สำหรับเซียน Karambit หลายๆท่านนะครับก็อาจจะไม่ชอบนะเพราะว่ามันก็ ไม่ค่อยแบบห้อยอะไรอย่างนี้ได้นะครับรวมถึงรูที่เราใช้เอานิ้วใส่เข้าไปในรูมันค่อนข้างเล็กนะครับแต่พอดีผมเป็นคนมือเล็กมันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกนะ ยังรู้สึกว่ามันพอดีนะฮะแต่ว่าสำหรับหลายๆท่านที่แบบอาจจะแบบมีขนาดมือที่ใหญ่นะฮะเวลาใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะคับนิดนึงนะครับในรุ่นแรกนะแต่ว่าECK รุ่นหลังๆเห็นว่าพัฒนาให้รูใหญ่ขึ้นแล้วนะแต่ว่าไอ้รุ่นแรกเนี่ยรูมันค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ Finger Groove ตัวนี้นะครับมันจริงๆแล้วผมก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปใน Fox Bustinelli นะครับ FX 591เนี่ยว่าผมไม่ได้ชอบ Karambit แบบที่มีร่องนิ้วมากแต่อันเนี้ยมันบังเอิญมันพอดีมือนะครับคือผมจับไปเนี่ยมันรู้สึกพอดีแล้วมันก็ไม่ได้ค้ำมาก นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าตรงส่วนการที่มันมี Finger Groove เนี่ย ไม่ได้เป็นปัญหานะครับกับการที่ ผมจะใช้มีดเล่มนี้นะครับ3ก็คือแน่นอนแหละ Wave Feature นะครับอันโด่งดังของเขานะครับเปิดปิดง่ายสุดๆนะครับดึงขึ้นมาเนี่ยบางทีไม่อยากให้เปิดมันยังเปิดเลยนะครับอันนี้กลายเป็นว่า เวลาเราพกมีด Emerson รุ่นนี้นะครับ จะดึงมีดออกมาเนี่ย มันพยายามจะเปิดเองตลอดเวลาเพราะว่าตำแหน่ง weft เนี่ยมันเขาออกแบบมาตำแหน่ง weft ค่อนข้างดีนะครับคือมันมาด้านนี้พอดีมันไม่ชิดตัวมากนะครับทำให้ เวลาเราดึงจากกางเกงเนี่ย ยังไงซะมันก็พยายามจะเกี่ยวกับขอบกางเกงเราเพื่อเปิดใบแบบนี้ออกมานะครับ กลายเป็นว่าจะดึงให้ไม่เปิดเนี่ยยากกว่านะครับต้องมีความตั้งใจมากกว่าให้มันไม่เปิดนะหลายๆท่านที่พกใช้ก็คงจะเข้าใจอารมณ์นี้นะครับแบบบางทีจะดึงขึ้นมาให้มันไม่เปิดมันก็จะเปิดนะครับเพราะว่าตำแหน่ง weft เนี่ยมันยื่นออกมาเยอะมากนะครับทำให้แบบมันเปิดได้ง่าย นะครับซึ่งก็เป็นการ confirm นะครับว่าเวลาเราจะ deploy มีดนะครับไม่ค่อย fail แน่นอนนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งของมีด Emerson นะครับที่เขาก็มีมาในหลายรุ่นคือถ้าสังเกตนะครับเวลา เราพับมีดแล้วนะครับสามารถใช้เป็น Impact Weapon ได้ด้วยโดยที่ในรุ่นอื่นเนี่ยไอตัวแหลมๆเนี่ยนะครับตรงปลายใบตรงนี้โคนใบมันนะครับเขาก็จะทำให้มันแบบเวลาพับแล้วมันก็ยื่นออกมาเป็นแหลมๆแบบนี้อาจจะ ใช้เป็น Impact Weapon ได้นะครับใช้ทุบกระจกได้หรือว่าใช้ทุบอะไรก็ตามแต่นะครับที่เราอยากจะทุบก็ได้ด้วยนะครับโดยที่ โดยหลักแล้วก็น่าจะสร้างความเสียหายให้กับ เป้าหมายได้ มากกว่าแบบที่มันเป็นเรียบๆนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นความคิดผมนะผมก็ไม่เคยไปทำอะไรใครนะจินตนาการเอาอย่างเดียวนะครับเคยแต่ทุบน้ำแข็งก็เคย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Emerson นะครับ ECK ปี 2004 นะครับรุ่นใหม่ๆน่าจะดีกว่านะครับน่าจะพกง่ายกว่าน่าใช้กว่าสวยกว่า checker ตัวด้ามหยาบกว่าจับถนัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่านี้ก็คือผมได้มานานแล้วล่ะเป็นมีด Emerson เล่มแรกเลยนะครับก็คิดว่าคงจะเก็บไว้ตลอดแหละ นะครับเป็นหนึ่งในมีดที่ทำให้ผมมาชอบมีดแบบสไตล์ karambit นี่เลย นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องราคานะครับราคาเมื่อปี 2005 นะครับผมซื้อประมาณปี 2005 นะ ผมซื้อเล่มนี้มาประมาณ 8,500 บาทซึ่ง ในยุคนั้นเนี่ยผมถือว่าแม่งโคตรแพงเลยนะครับคือว่า โอ้โห ลำบากอะครับต้องแบบอันนี้คือกินมาม่าจริงเลยนะครับไม่ได้แบบว่า มาดราม่าเลยนะครับยุคนั้นคือแบบประหยัดเงินไปซื้อมีดเลยแหละมันชอบอะนะฮะก็เราก็ทำงานนะครับสมัยนั้นผมเป็นผู้ช่วยช่างภาพนะเงินก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับก็เก็บตังค์ไปนะครับเราก็ ซื้อมานะครับก็เลยมีความผูกพันกับเล่มนี้เป็นพิเศษนะครับพกเยอะมากนะฮะ ประมาณนี้นะครับก็ยู่เยินไปหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับEP ที่ 4 นะครับสำหรับ Ozzy's Toys Room นะครับก็เช่นเคยนะครับมีอะไรติชมนะครับหรืออยากแนะนำให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับจะเป็นพระคุณมากนะครับผมก็อยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะแล้วก็ทำเก็บไว้ดูเองด้วยบางทีทำก็สนุกดีนะครับมันเหมือนกับเราก็ได้นึกย้อนอดีตนึกถึงเพื่อนฝูงเก่าๆนะครับมีความสุขดี นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับถ้า ท่านใดมีอะไรแนะนำก็พูดไปแล้วนะก็มีอะไรแนะนำก็ทักไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับหรือว่าอยากจะว่าผมแนะนำข้อมูลผิดถูกมาแก้ไขได้เลยนะครับอันนี้ก็เท่าที่ผมจำได้นะ แล้วก็เช่นเคยนะ ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่อุตส่าห์ฟังจนจบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ